สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน แฟนๆ FC ไทยญ้อพารวยนะครับก็วันนี้ แอดได้มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ทุกท่านนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับหยุดพักผ่อน แล้วก็ พรุ่งนี้ผมก็ ทำงานปกตินะครับแต่เข้ากะดึกเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมา จับคู่โต๊ดให้ทุกท่านดูนะครับว่า เลขมันจะเด่นไปแนวทางไหนนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นไปตามสูตรนะครับผมก็ทำตามสูตร จะเด่นจะดับยังไงก็ขอให้ว่าไปตามสูตรนะครับ ถ้า ตัวไหนเด่นนะครับชนดับผมเลือกเด่นนะครับผมไม่เล่นดับนะครับ ถ้าเด่นมาจริงๆนะครับเราต้องเอาเด่นไว้ก่อนนะครับ ตัวดับเอาไว้ทีหลังนะครับ เพราะว่ายังไงก็กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ อันนี้ก็ ให้ทุกท่านจำไว้อย่างหนึ่งนะครับอย่าไปเชื่อมากนะครับเลขดับ แล้วก็อีกอย่างนะครับสูตรทุกสูตรนะครับไม่มีสูตรไหนเดิน 100% นะครับ ก็ขอให้ ทุกท่าน นึกถึงไว้นะครับ คำนี้นะครับจำไว้นะครับว่า เราอย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นโชคชะตานะครับหรือว่าอาจจะเป็นผลบุญที่เราทำมานะครับ นะครับก่อนจะ ไปฟัง ไปดูแนวทางนะครับมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับอันนี้ ก็จากใจนะครับไทยญ้อพารวยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับให้ดูนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นไปในทางไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับชุดเด่นบนชุดแรกนะครับชุด A นะครับ ชุด A จะเป็นชุดนี้นะครับ ดูนะครับ ชุด A ก็ เด่นบนชุด A ก็จะเป็น จะเด่น9245นะครับ เด่นบนนะครับ เขียนนะครับ A 9 2 4 5นะครับ ต่อไปนะครับ เด่นบนชุด B นะครับเด่นบนชุด B ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ ชุด B ก็จะเป็น เด่น 1 2 3 4นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเด่น110นะครับตัวนี้เห็นทุกท่านถามหาเยอะนะครับอันนี้ดูนะครับเด่น110นะครับ เด่น110นะครับ 8 0 1 7นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเด่นบนสูตรใหม่นะครับอันนี้ก็เน้นมา110เหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ เอาไป110นะครับเอามาไว้เป็นเด่นบนแล้วกันเนาะชุดนี้ สูตร F นะครับ 0 2 4 5นะครับ เนาะ ต่อไปนะครับ เป็น เป็นเด่น10หน่วยบนนะครับ เด่น10หน่วย นะครับ สูตร A นะครับ วันนี้เด่น5 7 0 8 2นะครับ เป็นตัวนี้นะครับสูตรนี้จะเป็น สูตรที่แอดหมูป่าใช้นะครับแล้วก็ของ น่าจะเป็นของแอดคนโคราชนะครับที่ใช้อยู่ อันนี้ผมไปแกะสูตรเข้ามานะครับก็ เป็นสูตร C นะครับ ลองดู อีกงวดหนึ่งนะครับว่างวดนี้จะหลุดไหมหรือว่าจะเดินต่อนะครับก็จะเด่นที่4 5 6 7ดูนะครับ เด่นบนนะครับดูเด่นบน เด่นบน นะครับเด่นบนจะเช็ดจะ ชนอยู่ที่ เลข2นะครับ1 2 3ชน2อีกตัวนะครับ เด่น4ชน4นะครับ ทีนี้เราได้เด่นบนแล้วนะครับเด่นบน เด่น2กับ4นะครับตอนนี้ ชน3สูตรนะครับ แล้วก็ ทีนี้เรามาจับเด่น10หน่วยนะครับ10หน่วย 10หน่วยเราจะ ชนนะครับมี5นะครับ แล้วก็7นะครับ7อันนี้เด่น110นะครับ เด่น110เด่นที่8017นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เลข7นะครับเลข7ตัวนี้นะครับ จะชนอยู่กับ110นะครับ เป็นไปได้นะครับ7ตัวนี้นะครับที่เด่น10หน่วย จะมาหลัก10บนนะครับ ดูดีๆนะครับ จะมาหลัก10บนนะครับอาจจะมาหลัก10บนก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นเด่นสูตร110นะครับจะมาแค่100กับ10นะครับ หรือว่าอาจจะมาหลักร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คู่โต๊ดนะครับ เราจะจับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับคู่โต๊ดบน คู่โต๊ดก็จะเป็น นี่นะครับ คู่โต๊ดบน เด่น110นะครับอันนี้เด่น110หน่วยนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็น เดี๋ยวจับเลยนะครับคู่ โต๊ด บนนะครับ17 01/65นะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกก็จะเป็น110นะครับ2 7 1 เอาตัวนี้นะครับ เอา เด่น110หน่วยนะครับมาจับกับเลข7นะครับ7ตัวนี้จะชน1 2 3นะครับชน110คู่แรกนะครับก็จะเป็น2 7 x นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น7 2 x นะครับ อีกคู่ก็จะเป็น 7x 2นะครับ อีกชุดนะครับก็จะเป็น 4 7 x 7 4 x แล้วก็ 7 x 4นะครับ คู่โต๊ดบนนะครับ จะจับได้2ชุดนะครับหรือจะเอาตัวกันอีกชุดหนึ่งก็จะมีที่ ชนกันก็จะมีเลข5นะครับเลข5อยู่อีกตัวหนึ่ง1เนี่ย1 2 3 4นะครับ ถ้าท่านชอบ5ท่านก็เอาจับ5ใส่อีกตัวนะครับก็จะเป็น แต่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผม5 5เนี่ย เด่น110หน่วย110หน่วยชน2กับ4เอาเป็นว่าผมฟันให้2ชุดนี้นะครับถ้า ท่านไหนชอบรูดนะครับสายรูดนะครับท่านเอาไปรูดได้เลยนะครับ อย่างคำว่ารูดนี่ครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ท่านก็จับไปนะครับอย่าง27ก็เริ่มตั้งแต่0นะครับ270 271 272 273 274 275 276 277 278 279นะครับจนถึง9นะครับรูด ถ้าจะเล่นบางคนอาจจะเล่นชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดก็รูดเลยก็ได้นะครับ47ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ผมถ้าจะฟันชุดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับผมทำชุดโต๊ดให้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอไล่สูตรก่อนนะครับสูตรบน อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผมเอามาให้ดูนะครับ สูตรทุกสูตรนี้นะครับยัง เดินดีนะครับยังไม่หลุดนะครับยกเว้นสูตร C ตัวนี้นะครับที่หลุดไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับ งวดนี้นะครับผมคาดว่า น่าจะไม่หลุดนะครับน่าจะเดินนะครับ อันนี้ผมฟันให้เลยนะครับ นี่นะครับ พิจารณาเอานะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอไปทำธุระอย่างอื่นก่อนเนาะอันนี้ก็ เที่ยงบ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าผมไล่สูตรอีกทีเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยผมจะมา ทำคลิปลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับอาจจะเป็น ชุดแต้ม110หน่วยนะครับที่เดินเดินอยู่แล้วก็มี FC หลายคนนะครับขอมา เดี๋ยวผมลงให้นะครับอดทนรอ อีกนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปธุระก่อนนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอกลับสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่ให้กำลังใจผมนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ ก็คง เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ